โชคดีปนความโชคร้าย <laughs> สำหรับน้องๆบางคนที่เขาออกจากบ้านก่อนเขาโชคดีที่เขาได้มาเจอพี่ๆคนเบื้องหลังคนทำงานเพลงแล้วก็ได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันบางส่วนแต่ในขณะที่น้องๆที่โชคดียังอยู่ในบ้านต่อแต่ก็เป็นโอกาสที่เราได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้มองเขาฉะนั้นมันจะเป็นช่วงเวลาสั้นมากอะค่ะของน้องๆแต่ละคนที่ได้มาพูดคุยกับทีมงานกับโปรดิวเซอร์แต่ทั้งหมดทั้งปวงอย่างที่บอกอะค่ะว่าเราทำการบ้านให้เขาแล้วเราก็แลกเปลี่ยนอะไรที่ใช่แล้วบังเอิญมันเป็นจุดที่ที่ค่อนข้างโชคดีที่เรามองแล้วน้องๆทุกคนก็รู้สึกว่า เข้าใจว่าแล้วก็รู้สึกตามกับเราว่าสิ่งที่เรามองเนี่ยค่อนข้างจะเป็นทางเขา
พี่มองว่า เพลงแรกของน้องเนี่ยมันจะต่างจากโจทย์เพลงทุกๆเพลงที่เขาเคยร้องมาเพราะว่าทุกเพลงที่เขาเคยร้องมามันมีต้นต้นแบบ แต่เพลงแรกของเขาเนี่ยมันคือเขาเขาต้องสร้างต้นแบบของเขาเองอ่ะ มันก็เลยแบบเราเราเรามองว่าสิ่งนี้มันเหมือนเหมือนกับว่าเป็นจุดเริ่มเริ่มต้นถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็น ไม่ได้เยอะมากแต่พี่มองว่าส่วนส่วนร่วมอันเนี้ยมันจะอยู่กับเขาไปแล้วมันเป็น ประสบการณ์ที่ดีอะค่ะ
เอ่อถ้าความพิเศษของอัลบั้มชุดนี้นะคะเราอยากให้คือไม่อยากให้ทุกคนจินตนาการหรือคาดหวังว่าคนนั้นต้องเป็นอย่างนี้คนนี้ต้องเป็นอย่างนั้นเรากำลังจะบอกว่านี่คือปฐมบททางดนตรีของเด็กรุ่นใหม่ของคนเลือดใหม่ที่กำลังจะก้าวเข้ามาสู่ในวงการเพลงในขณะเดียวกันเราก็ได้มืออาชีพที่เป็นที่เป็นคนรุ่นใหม่เหมือนกันมาแต่งเติมมาสร้างสรรค์ให้มันเกิดผลงานนี้ขึ้น
จากโจทย์ที่เราได้คอนเซปต์และว่าก็คือเป็นสายสายเลือดใหม่ซึ่งเราก็ตั้งชื่อโปรตัวโปรเจกต์ว่าปฐมบท งานเพลงสายเลือดใหม่ ทีนี้เราก็มาตีโจทย์ตรงคำว่าสายสายเลือดใหม่ซึ่งเราก็ได้น้องๆมาแล้วสิบสองคน ฉะนั้นคือเราก็มองว่า สิ่งที่ จะมาทำให้งานชุดนี้ดูมีความพิเศษยิ่งขึ้นคือเพลง เราก็เลยคิดว่า ทีมทีมเพลงนี่แหละก็น่าจะเป็นสายเลือดใหม่ด้วย เหมือนเหมือนกันนะคะก็เลยคิดว่าเราก็เลยเลือกน้องหกคนที่จะมาทำเพลงให้กับน้องๆ เอ เอฟ ทั้ง สิบสอง วี คราวนี้ก็เป็นทีมภาพทีมทีมภาพเราก็มองว่ามันก็น่าจะได้สไตลิสต์ที่ มี ไอเดียที่ เขาเรียกอะไรเป็นเป็นคนรุ่นใหม่ ที่น่าน่าน่าจะคุ้นคุ้นเคยกับ วงการนี้อยู่ด้วยเราก็เลยมองไปที่เอ๊ะ โดยที่บอกเออโดยโดยที่มองว่าเขาคือ ถ้าคนทั่วๆไปเนี่ยก็จะมองเขาว่าเป็นนักร้องเป็นนักแสดงเป็นนางเป็นนางแบบแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขามีความ สามารถในการที่จะ ออกแบบหรือว่าสไตลิสต์ให้กับ art artist ได้ซึ่งจริงๆเขาก็เคยทำมาเช่น เอ่อของโฟร์มดของ บี โอ วาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับคอนเซปต์ของน้องๆในวันนี้นะคะ ก็ทำจากโจทย์ของอัลบั้มนะคะ เป็น คือถ้าพูดถึงคำว่า Debutante เนี่ยเราก็จะนึกถึง การเปิดตัวแบบลูกสาวคนดังเหล่าเซเลบริตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเป็นคุณหนูเป็นไฮโซเป็นอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่ามันเป็น Debutante แบบ
แหกคอก
แบบแหกคอกเป็น Debutante ในรูปแบบของของ เอ เอฟ นะ
ใช่ก็แต่ละอันก็จะทำตาม
อ่า
character ของน้องๆแต่ละคนนะคะ เราพยายามจะขยายความจาก character เราไม่อยากให้คนจำได้แค่ว่า เอ้ย เอ เอฟ หก แต่เราอยากให้คนจำได้ว่า เฮ้ย คนเนี้ยซานิ คนเนี้ยแอน คนเนี้ยที อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย จะแตกต่างกันไปนะ ในในในของแต่ละคน
ใช่ ก็คือนอกจากจะ based on character ของน้องๆแล้วด้วยเนี่ยก็คือจะ based on แนวเพลงแต่ละเพลงทั้ง สิบสอง เพลงที่อยู่ในอัลบั้ม
ค่ะ
ชัดเจนมาก
ที่อยากจะให้รู้สึกให้ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับเองก็ดีแฟนเพลงเองก็ดีเข้าใจว่านี่คือก้าวแรกของเขาฉะนั้นก้าวๆต่อต่อไปมันก็คงจะมีการพัฒนาการเห็นความศักยภาพเห็นตัวตนเขามากขึ้นฉะนั้นถ้าถามว่าภาพรวมของอัลบั้มชุดนี้อยากให้เห็นเป็นเพียงแค่ว่ามิติหนึ่งกับอีกภาพภาพหนึ่งอีกบทบาทหนึ่งหลังจากที่เขาก้าวออกจากบ้านเขาได้มาสัมผัสกับหน้าที่อาชีพที่แท้จริงใน step แรกและ step ต่อๆไปก็คงเป็นเรื่องที่เขาจะต้องพิสูจน์ตัวเขาไป
แนวเพลงในอัลบั้มชุดนี้มันจะประมาณเป็น urban sound อะค่ะ ก็คือเป็น sound ที่มีความ ทันสมัย in trend แล้วก็เป็นกลิ่นอายของเมืองเมืองใหญ่ ซึ่งคำว่าเมืองใหญ่เนี่ยมันคือจะเป็นศูนย์ศูนย์รวมของ sound ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นป๊อปร็อกโซล อาร์ แอนด์ บี ก็จะมีเช่นที่พี่รู้สึกว่าเออฟังแล้วแบบอืมมันใช่ใช่เลยก็อย่างเช่น เพลงของออฟ จะแต่งโดยน้องว่าน ซึ่งเป็นรุ่นรุ่นพี่นักละนักล่าฝัน ก็ เพลงจะเป็นประมาณจังหวะมีมีเดียมอะค่ะ แล้วซึ่งวันนั้นพอพอได้ได้ฟังปุ๊บ พวกเราในทีมงานทุกคนเลยแบบว่ากรี๊ดเลยว่านี่คือออฟออฟมากๆ เพราะมันจะเป็นเพลงประมาณแบบ เออเหมือนเหมือนเป็นหนุ่มขี้ขี้เหงาหน่อย แต่ว่าเป็นจังหวะแบบเออชวน move หรืออีกเพลงหนึ่งเพลงของกลิดกลิดนี่จะออกสไตล์ประมาณแบบว่า soul หน่อย พี่ให้นิยามมันว่า สวย ลีลาจัดในเพลงเพลงนี้นะคะ เพราะว่า พอพี่ฟังปุ๊บ พี่มีความรู้สึกว่าต๋องวงบิกินนะคะเขาแต่งมาแล้วมีความรู้สึกว่ามันเพลงมันสวยสวยดีเนาะ มันเรียบเรียบเรียงเพราะจัง แต่ว่าในการที่จะร้องหรือ design sound อ่ะมันไม่ง่ายเลยอ่ะแล้วพี่ว่ากริดต้องเอาให้อยู่ แล้วพี่ก็เชื่อว่าน้องเขาน่าจะทำทำได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอยากให้ลองไปฟังดู เพราะพี่ว่ามันได้หลาย ๆ รสรสชาติในในในหนึ่งอัลบั้มนี้
เป็นการเป็นการเหมือนว่าเปิดตัวของพวกเรา เปิดตัวของนักล่าฝันเลือดใหม่ไฟแรงอ่าซึ่งจะได้ร่วมงานกับหก
โปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์
Young Generation
ใช่ ไฟแรงเช่นกันจาก Love East พวกเราตื่นเต้นครับ เพราะว่าแน่นอนคือพวกเราเนี่ยเป็นเป็นแฟน Love East อยู่แล้ว แล้วก็โดยโปรดิวเซอร์ของพวกเราเนี่ยก็มีมีทั้งพี่สแตมพี่ชัดเซเว่นซีนพี่ต๋องเดอะบิกิน พี่แทนลิตา ตู่
พี่ว่าน เอ เอฟ สอง
คือทุกๆคนนี่คือเป็น เป็นคนที่มีฝีมือแล้วก็เป็นที่รู้จักกว้างขวางในวงการวงการเพลงอะครับทำให้พวกเรามีความตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆ
เพราะฉะนั้นถ้าไงแล้วก็ขอฝากอัลบั้มของพวกเราด้วยนะครับ DeBuTants เอ เอฟ หก The Album นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย จะได้ จะได้พบกับซิงเกิลก่อนแน่ๆ ช่วงประมาณวันที่ หก ตุลาคมเนอะส่วนจะเป็นซิงเกิลของใครและจะมีเพลงอะไรบ้างนั้นต้องรอติดตามชมกัน
เพลงเพราะมากแน่นอนใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
เอ เอฟ หก DeBuTants The Album
พูดเหมือนเป็นศิลปินเอง
เหมือนเป็นศิลปินแต่ไม่ใช่
โฆษณาให้
คือคือเราเห็นว่าน้องพยายามมาก น้องงานเสร็จตีหนึ่งตื่นหกโมงเช้าทุกวัน ก็ก็ไม่เคยงองแงทุกคนก็พร้อม
เอ๊ะมองว่าอันนี้เป็นก้าวแรกของเขาในฐานะของมืออาชีพนะคะค่ะก็ฝากเชียร์น้องๆด้วยนะคะ
ก็หลังจากนี้นะคะในช่วงเวลาตอนเย็นๆจนถึงดึกเราพวกเราทั้ง สิบสอง คนเนี่ยก็จะไปถ่ายโปสเตอร์เพื่อประชาสัมพันธ์เรื่องคอนเสิร์ตใหญ่สี่ภาคกัน
ภาคกลางวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะที่ Impact Arena เมืองทองธานี
อีสานก็ สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะเจอกันเด้อพี่น้อง
ที่ที่
อุดรธานี
ภาคใต้
ค่ะภาคใต้นะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะนี่ก็อย่าลืมนะคะมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะอย่าลืมนะคะ
ภาค ยังไม่มี ลืมแล้วภาคเหนือค่ะ
อ่าภาคเหนือ
เจอกันวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เจอกันนะเจ้า
พบกับอัลบั้ม Debutante เอ เอฟ หก The Album แล้วคุณจะรู้ว่าเราทั้ง สิบสอง คน มีอะไร แล้วมีอะไร เดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัด อย่าเพิ่งตัด แล้วมีอะไร เดี๋ยวบอกด้วยถ้ามีอะไร บอกก่อน ลาละค่ะ ลาไปแล้วกับ True Moment